วันที่ 9 เมษายน 2563 นายภานุแย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสาวนุชนาถประทีปธีรานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะ เยี่ยมสำรวจติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 คลินิกไข้หวัด หอผู้ป่วยแยกโรค ห้องแยกโรคติดเชื้อความดันลบ และการเตรียมความพร้อมทรัพยากร อุปกรณ์เครื่องมือ พร้อมให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ โดยมีนายอนุกูลเรือนแก้ว นายอำเภอเสนา นายแพทย์นิติเหตานุรักษ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา นายนครินทร์อาจหาร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเสนาให้การต้อนรับ ณ โรงพยาบาลเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 14 เมษายน 2563 นายแพทย์นิติเหตานุรักษ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ ร่วมกราบขอพรพระพุทธเสนาโรคาพินาศ หลวงพ่อปลอดโรค พร้อมส่งน้ำ เปลี่ยนผ้าห่มองค์พระ เพื่อความเป็นสิริมงคลตามธรรมเนียมปฏิบัติ เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ ณ โรงพยาบาลเสนา และในวันเดียวกัน นายแพทย์นิติเหตานุรักษ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา นายแพทย์อัศวินรุ่งพัฒนกิจชัย อายุรแพทย์โรคไต พร้อมคณะพยาบาลและเจ้าหน้าที่ประสานงานศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย รับบริจาคดวงตาจากครอบครัวผู้เสียชีวิต เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านสายตาโรงพยาบาลเสนาขอเชิดชูเกียรติคุณวีรวัฒน์สัญญาผู้เสียชีวิต ขออนุโมทนาบุญและขอขอบพระคุณครอบครัวผู้บริจาคดวงตามาณโอกาสนี้ วันที่ 17 เมษายน 2563 นายแพทย์นิติเหตานุรักษ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา ร่วมพิธีรับมอบเวชภัณฑ์พระราชทาน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ เพิ่มศักยภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วย ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยมีนายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 22 เมษายน 2563 นายแพทย์พีระอารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เยี่ยมสำรวจติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 คลินิกไข้หวัด หอผู้ป่วยแยกโรค ห้องแยกโรคติดเชื้อความดันลบ และการเตรียมความพร้อมทรัพยากรอุปกรณ์เครื่องมือ พร้อมให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ โดยมีนายแพทย์นิติเหตานุรักษ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเสนาให้การต้อนรับ ณ โรงพยาบาลเสนา